สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่อง
Non Nade Channel นะครับแล้ววันนี้
และ Channel 2 นะคะ
ใช่ครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน obby ง่ายๆนะครับ ก็คือ Easy Obby Easy Obby นะครับ ไปเริ่มกันเลย ตึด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 
ฝนตกเหรอ
ตึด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 ดูซิว่าเราจะแบบว่า
ทุกคนสังเกตปกตอนเริ่มคลิปไหมคะ
ใช่ใช่เจ๊เพิ่งทำใหม่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอ่าเออ
ก็คือ
เจ๊อยู่ข้างล่างเหรอ
ฉันเป็นคนตัด
ผมมีแผนแล้ว
เอออย่ามาแกล้ง
ระวังนะ ระวังนะเดินลงไปลงไปลงไป เดินลงไปเฮ้ยเกือบเกือบไปกันนะครับ
ไปกันต่อเลยค่ะ
มิสเซลอะ
อย่ารอชื่อฉัน
อ้าตก map อ้าถามจริง ที่ประตูเหรอเจ๊
อ่ะฮะ
อ๋ออ้าอ้า
นอน
ตก map ตก map
เสียงดังมาก แต่ก็ดีนะ
ตกได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันต้องรอไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปเลย ไปชิวๆเลย
เดี๋ยวรอด่านลูกอม เอ้ยลูกอมอ่ะ กลมๆแล้วกันนะ
ได้เลยอ่ะมันโดนอะไรเนี่ย ผมไม่ได้โดนอะไรแล้วตายได้ไงเออผมงงอ๋อสีฟ้านี่คือประตูที่ไม่ถูก
ใช่
สีส้มคือประตูที่ไม่ถูก และนี้ก็ห้ามโดน โอเค
มาเร็วมาเร็ว
รอผมที่กัมบอลเหรอ
รออยู่นี่ที่ก่อน เดี๋ยวนะ พูดดังๆหน่อยนะ
ได้เลย ผมทำเป็นเซียนไง แต่ที่จริงไม่เซียน เจ๊
นายนนท์อยู่ไหนอะ
ผมเกลียดเจ๊
เอ้าตกเหรอ
อืม
อุ้ยไม่รู้เลยอะไม่รู้เลย ไม่ได้ทำอะไรที
ถามจริง
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรอะอย่าไปสนใจการแจ้งเตือนของเจนะ
เจ๊มีการแจ้งเตือนอะไรเหรอ
เซฟ
ชึกปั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 ก
ไปก่อนนะ
อืมได้เลยได้เลยได้เลย เดี๋ยวผมตามไป ผมแทบไม่ต้องรออะไรเลยเนี่ย ผมเดินได้เลยตรงนี้อ่ะ
มาดิ
อืมเออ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 ตันตันตันตะดาตัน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 ตะดาตัน
นายนนท์เสียงดังมาก
จริงเหรอตรงนี้ผมจะผลักเจ๊ให้ร่วงเลย
ไม่ได้
อืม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 
ทำไมนายนนท์ไปไกลจุง
บาร์บี้ไง ผมไม่รอนะ เจ๊รอผมนิสัยดี ถ้าเจ๊นิสัยดีขนาดไหนเลยรอผมขนาดไหนผมก็จะไม่รอเจ๊
เดี๋ยวนี้นายนนท์นิสัยเปลี่ยนไปนะคะนายนนท์นิสัยเปลี่ยนไปนะคะ
มันจะมีช่วงที่เรากระโดดไม่ถึงสีม่วง ม่วงม่วงเขียว เพื่อนบอกแล้ว เย้ขอบคุณนะ
ไป
เนี่ยเป็นการถ่วงเวลานะครับท่านผู้ชมดูไว้ เป็นการสอนให้เด็กตาดำๆรู้ว่า
ฉัน ไม่กล้าไปก่อนไง
แกล้งเพื่อนเลยแกล้งเพื่อนเลยเจ๊
ไม่เอาเพื่อนเดินตามมาติดๆจะให้แกล้งยังไง
อ๋อเหรอ
มันอาจจะมีการแจ้งเตือน safe zone เยอะมากเลยนะคะ
อะ
เฮ้ย
คิมินี่
เป็น อะไร
อะไรเหรอ ผมจะลงไปก่อนนะ
ฮ่าฮ่าไปได้เลย
ยี่วิ
อุ้ยอย่ากิ้งอย่ากิ้งแอะ
บา
โห กระโดดสักไกลเลย นายนนท์ทำอะไร
เจ๊แหละ ผมไม่ทำเป็นเซียนนะผมไม่ใช่เซียน
ฉันจะแบบ
ผมไม่ใช่เซียนแต่ผมต้องไปเรียนมาใหม่ย่า
เป็นอะไร
เออมุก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 เป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุก
มุกมุง
เป็นมุกที่น่าตลกมากเลยเนาะ
ใช่
เครียดเลย
ผมตายไปกี่ล้านรอบแล้วเจ๊
ไม่ตายเลยมั้ง
ผมไม่แกล้งเจนะ
ไม่เห็นนายนนท์เนี่ยว่าตอนนี้นายนนท์อยู่ไหน
ถามจริง
ไม่เห็นจริงๆ ยังไม่ถึงบันไดสีรุ้งเลย
ถึงแล้ว
หมายถึงฉันน่ะ
อ๋อผมอยู่บันไดสีลุง
โอเคถึงแล้ว อย่ามาแกล้งกันอย่างนี้
แกล้งยังไงเจ๊อะ แกล้งยังไง แต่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 
เดี๋ยวเราจะ
โอเคผมไม่ทำเป็นเซียนแล้ว
ข้าวให้ด้วยนะคะ
ผมจะลองเล่นแบบ
สวัสดีนายนนท์
ติอะไรฮะถามจริง ไม่ผมถามเล่นๆใช่ห้องผมตาย
จากเมื่อกี้ที่ฉันเลยกับนายนนท์มานาน มาเยอะมาก
ผมตายไง
อาจจะเงียบๆหน่อยนะคะไม่อยาก
อาจจะเงียบๆหน่อยนะคะเพราะว่าอยากเล่น
เอ้าก็ไม่แปลกนี่ก็เงียบไงส่วนใหญ่เวลาฉันเล่นน่ะ ฉันจะเงียบ
อย่าบ๊อบบ๊อบ
น้าหมู
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เจ๊เจ๊
ครับ
เจ๊
เดี๋ยวขอสต็อปคลิปแป๊บนึงนะคะ
ทำไมอะเป็นอะไรเหรอ เจ๊เจ๊ไปไหน เจ๊ลุกขึ้นไปไหนเอาไปล็อกห้องโอเคเดี๋ยวเจ๊เขาไปล็อกห้องแป๊บนึงนะครับ อาจจะมีเสียงของเจ๊ที่เป็นขุกขิกขุกขิกของพัดลมนะครับ มิสเซล
รอบ้างดิ
อะ
มาแล้วค่ะ
มิสเซลนะ
นายนนท์ผู้ไม่รอใคร นายนนท์รอฉันบ้างฉันยังรอเลย
ยาฮะ ยาฮะ
น่าเกลียดมาก
ยาฮะยาฮะยา
มันไม่ได้หายไปนี่นายนนท์
ยาฮะยายายา ยาบัมบู
ไปไหนเนี่ย เอือ
อ๋อผมแกล้งเพื่อนไม่ได้เหรอ โอเคนะครับ เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
นายนนท์รอบ้างดิ
มีคนนึงเหล็กมากเลยผมก็เลยไม่ค่อยอยากรอเจ๊ อ้า
อันนี้คือความที่อยากเล่น ว่าเฉย ไปเปิดคลิปยังอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเปิดคลิปยัง
เจ๊
เขาเปิดแล้ว
อ๋อ เจ๊นี่เอง ถ้าไม่ใช่เจ๊ลืมเปิดคลิป
โอ้ย
ถ้าไม่ใช่เจ๊ไม่ลืมเปิดคลิปนะครับ ถ้าลืมเปิดคลิปไม่ใช่เจ๊ละนะครับแปลกๆละ
นายนนท์บอกว่าให้รอบ้างเนี่ย
จีจี ผมไปรอที่เส้นชัยนะ
โอ้โหไม่เล่นแล้วเนี่ย
บ้า ปกติบันไดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าอยากให้มันหายไป แบบเยอะๆเลยก็คือเดินข้างๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินตรงๆไปเลยมันก็จะกระโดดเนาะ
นายนนท์นั่นแหละบรา
นี่ไง แล้วก็ตรงนี้ก็เดินแบบ ซิลมาก โอเคโอเคเราตรงนี้นิดนึง
ไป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  อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะคะเพราะว่า
ไปไป ไป ไป ไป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  นั่นไงเจ๊ข้างล่างหวัดดี
นายนนท์จะไม่เก่ง
อ๋อเจ๊อยู่นู้นเหรอโอ้ยบันไดแล้วเหรอ เอ้ยไม่ได้การแล้วครับท่านผู้ชม
ตูตู
แต่ผมจะถึงเส้นชัยแล้วตื่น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 
แต่ว่ามันยังมีด่านของ
ไม่ต้อง
ไม่เอา
ตัวเล่น
มันยาวเกินไปขี้เกียจเละ
ถามจริงเจ๊เพื่อคลิปที่ดีงามของเรา เอาไหมเออ <laughs> ผมโกงตรงนี้ได้ท่านผู้ชม
ก็ไม่แปลกฉันก็ยังทำได้
อะได้เหรอ
ใครๆก็ทำได้ ไม่ใช่นายคนเดียวสักหน่อย
โอเคเดี๋ยวผมมารอเจนะครับเพื่อไม่เป็นการ ไม่ต้อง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 
ไปนะไปตรงนี้
มาใส่หมวกกันครับเย้ เย้ เย้
เดี๋ยวเราต้องลงไป save อีกนะคะ
เย้เย้ เย้ เย้ เย้ตัวอะไรมาเร็วไปไปกันตัวอะไรนี่เจข้างหน้าเจนะ
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เจเพื่อคลิปที่ดีงาม
สงสารหนูที่ เมื่อยมือไปหมดแล้วเดี๋ยวขอ stop คลิปแป๊บนึงนะคะในนอน stop ด้วย
โอเคครับ โอเคครับมาแล้วเจ๊อยู่ไหนอะทำไมเจ๊ไม่เริ่ม อันแรกเลยเหรอผมก็อยู่ที่หัวใจเหมือนกันแต่ว่าอันที่สามอ่ะโอ้เกือบตก เอาเมื่อกี้ผมตก เจ๊เป็นไรเหรอ อีเนส
นายนอนรอฉันบ้างดิ
อันนี้เขาเขียนว่าอะไรเหรอ
นายนอนไม่เคย
อ๋อวาเลนไทน์ว่าแล้วเป็นคำด้วย
อะ
ผมมีของโกงอยู่นะครับ เฮ้เอเอแต่ผมไม่โกง
นายนนท์รอฉันบ้าง
ทำไมอ่ะ ถามจริงอ่ะบาร์บี้
เสียงนี่มัน
อะไร
น่าเกลียดมากเสียงนี้
น่าเกลียดตรงไหนอ่ะ
ไม่ชอบอะ
เจ๊นี่ก็
นายนนท์บอกว่าให้รอก็คือรอเขาจะ
นบ
กระโดดไม่ติดเข้าใจคำว่ารอไหมเดี๋ยวก็ปิดคลิปซะเลย
เกือบ อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กอ้าวผมถึงแล้วมันมาเกิดใหม่ให้ผม เมื่อกี้หน้าจอบั๊กพอดีครับท่านผู้ชมดูเกมทำกับผม สีแดงนี่โดนได้ไหม โอเคโดนไม่ได้
เอา
บ้า
เอ้า เมื่อกี้เธอก็พูดอ่ะนายนนท์
วาเลนไทน์เดย์ยายายาฉันไม่ได้พูดนะ เจ๊นี่ก็ เอ้ยผมชอบทางหายหาย
เธอ
ว่าไง
เธอรอฉันด้วยไฟ
ไม่อ่ะ
ว่าเธอเป็นบ้าอะไรอ่ะ
โอ้น่ากิน เอ้ยเขาทำโมเดลสวยเหมือนกันนะว่าไปนะแต่มันแค่กลมๆ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
เอ้ยเจ๊
ช็อกโกแล
มี obby ที่เป็นแบบว่านั้นด้วย
ต
tower เอ้ยเจ๋งแบบนี้
เฮ้ย โดนได้ไง
Easy Obby เขาดีมากเลยอะผมชอบ คนสร้างไม่รู้ชื่ออะไรแล้วจำไม่ได้
ตกมาตกมาตกมา
อ๋อไม่ใช่ tower เหรอ
โอเค
อ๋อก็เป็น tower นี่ ไม่ใช่ tower บ้านผมสิ
tower อะไรอะ
tower แต่ว่าเล่นข้างนอกอะ tower of hell มั้ง เจ๊ถึงเค้กอันใหญ่ยัง
ยัง
ถามจริงอ๊ะ
ถึงไอ้ที่มันเป็นไอ้นี่แดงๆที่ห้ามโดนอะ
ไหนอะ
เนี่ยไอเนี้ย
ไหนเหรอ
ไอเนี้ย
นั่นไงเจ๊นั่นไงผมเห็นแล้วเย่โอเคไปกันต่อเลยครับ
ตืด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 สามารถทุกคนสามารถมาเปย์
อ่ะตกอีกแล้ว
เจ ในเซเปโตได้นะคะ
เจ๊หยุด
เดี๋ยวทิ้ง ID ไว้ให้หยอกหยอกหยอกไม่ต้องมาเปย์หรอกขี้เกียจขี้เกียจทิ้ง
บ้า
ID นะคะขี้เกียจทุกอย่างเลยค่ะช่วงนี้ขี้เกียจอยู่บ้านก็ขี้เกียจขี้เกียจทุกอย่างค่ะอยากออกไปข้างนอกแต่ว่าขี้เกียจนะคะ
เออ เออเออไปครับทุกคน
ในนน
อ้า อ๋อผมถึงฉาวเคอรี่แล้ว
โอ้ยเสียง
โจโกแลต สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับช็อกโก
โจโกแล
ฉาวเคอรี่แปลว่าอะไรเจ๊ในภาษาจีน
โจโกแล
เอาดีๆใช่สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ
ช็อกโกแลตไง
ว่าฉาวเคอรี่คืออะไร
ใช่ค่ะ
วิ
แต่ก็น่าจะรู้กันแหละใน TikTok อ่ะมันแบบคร่าวๆอ่ะ
อ๋อ
หมายถึงมันเป็นการแสดงคร่าวๆ
ผมเกลียดเจช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่ะตรงนี้เดินได้ไหมอ่ะเดินได้
ไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะ
หน้าจอบักบ่อย ผมถึง tower อุ้ย
ไหนบอกถึงชาเคอรี่
เลยฉาวเคอรี่ก็คือเป็น tower อีกอันหนึ่งโอเค
โอเคเดี๋ยวจะเจอกันที่ tower
ผมจะถึงแล้ว
อ๋อถึงหัวใจใหญ่ยัง
ไม่ใกล้ถึงแล้วนะเอ้ยปีนบันไดสูงๆแล้ว
หรือว่าเลยหัวใจใหญ่แล้ว
ผม เลยไปแล้ว
โอ้
เลยไปเยอะแล้วด้วย ผมจะถึงอันนั้นแล้วจะเนี่ยผมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วเจ๊เห็นผมไหม
ไม่เห็น
มองขึ้นมาเลยมองขึ้นมา ถามจริง นั่นไงเจ๊ทุกคนนั่นไงเจ๊นั่นไงนั่นไง เห็นผมไหมข้างบนนี้ ข้างบนนั้น นั้นบนบันไดข้างตรงนู้นน่ะนั่นนั่น
ไม่เห็น
เจ๊เป็นคนที่กวนผมมาก
ถึง tower แล้วรอหน่อยก็ดีนะ
มา
โอ้
ตรงนี้ทางหายโอ้ ไม่อันนั้นเลยอ่ะ ไม่ตื่นเต้นเลย เฮ้ยแล้วนี้อะไร
โอ้ยเสียงดัง
อ้าวเขาให้กระโดดเหรอ
สม
ชาวเคอรี่อะชาวเคอรี่อะ
ทำไมบันไดปีน
ชาวเคอรี่ ชาวเคอรี่โอ้ไกลมากตรงนี้ผมไม่กล้าเซียนเลย เอ้ยมีคนเล่นอยู่ด้วยเหรอเจ๊คิดว่ามีแค่พวกเราในแบบนี้ ตอนแรกนะนั่นไงเบคอน
มันไม่ใช่
เจ้าเบคอน
หน่อยนายนนท์
รู้แล้ว เจ้าเบคอนสวัสดี เจ้าเบคอน เจ้าเบคอน เออแล้วตายเหมือนกันเจ้าเบคอน
ซูชิเบลนายนนท์ก็เป็นเบคอนนี่
ฮะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ผมเปลี่ยนตัวนานแล้ว
ไหนไหน
เย้ถึงแล้ว
ไหนแล้วว่า
ถึงชาวเคอรี่อันเล็ก
ก็อีกไม่ไกลนี่
ใช่
ฉันก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
มันใช่เหรอ มันคนละที่กันเจ๊ไอตรงนี้
มันยากตรงไหนเนี่ยเจ้าเบคอนนายตายอีกแล้ว
อู้แหลกแหลกแหลก ทำไมเจ๊มาเร็วจังอะ
ไม่รู้ดิ
โทรศัพท์เจ๊ดีอะเอ้ย tower เออ tower บ้าอะไร
ดังมาก
เจ้าเคอรี่อะเจ้าเคอรี่อะ
นี่ไงถึงข่าวเคอรี่อันเล็กแล้ว
ผมอยู่บน tower แล้ว เร็วๆหน่อยนะเจ๊อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่าเขาละหมาดนะฮะ
ตลกอะไรก่อน ตลกไม่ได้นะ ตลกเท่ากับบาป
ใช่เลย <laughs> ขำเท่ากับบาปนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ พิมพ์ใน TikTok ว่าขำเท่ากับบาปนะครับ แล้วคุณจะเจอนะครับ
ไม่บอกนะว่าช่องอะไรเพราะก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ช่องที่เป็นหน้าแมวอะ
ฮะ
หน้าแมว
ใช่เหรอ
ใช่มั้ง
เขาเปลี่ยนปกได้เรื่อยๆเลยนะ
อ๋อเหรอ คิดว่าเขากิน
แล้วนายนนท์ตรงนี้ต้องไปไงต่อ
ไหนอะเขาชอบกินเฉาเคอรี่ไม่ใช่เหรอเจ๊
นายนนท์ไปไหนแล้ว
เจาะโกแลตถึงแล้ว เย้ เย้ สุดยอดนะครับท่านผู้ชมถึงแล้วอู้
ขี้เกียจจัง
อู้ถึงแล้วสวัสดี
เอ้ยทุกคนเมื่อกี้ตอนเหยียบมันก็จะแบบมีสีด้วยเอ้ยอันนี้หายไป
มาผมชอบใส่หมวก แยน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 ทำไมอ่ะแยนแยนถามจริงเจ๊แยนแล้วก็ตรงนี้สี paint สีตัว paint สีตัวแกะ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 
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็ใกล้ถึงแล้ว
เย้ ถึงแล้วเหรอ
นี่ไงกำลังจะปีนบันได
เย้
นายนนท์เป็นไรอะทำไมแต่งตัวแบบนั้น
ไม่รู้ผมเป็นอะไรของผมเนี่ย
น่ากลัว
เย้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมจนจบ